ครับสวัสดีครับตอนนี้กำลังดูในเรื่องของ สถานที่นะครับเนื่องจากจะมีพระมาสามรูปมาพักที่ ทำเนียบแห่งนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะจัดเตรียมในเรื่องของ สถานที่พิธีการ ให้คนมาทำบุญ ผมกำลังคิดไปไกลกว่านั้นก็คือว่า ในกรณีที่มีเทวดา มานะฮะ ผมก็คิดว่าเทวดาท่านอาจจะเหาะ เหาะสามรอบ ดังนั้นท่านก็น่าจะเหาะ นอกนอกบ้าน เหาะเหนือคลินิกไป แล้วก็เหาะเหนือลาเบล นะครับสามรอบ แล้วท่านน่าจะลงตรงนั้นนะครับตรงนั้นเดี๋ยวเราจะดูสถานที่อีกทีหนึ่ง ว่ายังไงนะฮะน่าจะลงลงตรงแถวเนี้ยนะครับ อ่าแล้วก็ จะดูเรื่องของความสะอาดสะอ้านนะครับว่ายังไงนะครับ ว่าเพื่อความเหมาะสม เทวดาก็จะได้มีโอกาสมาทำบุญด้วยนะครับ